สาวสุดบังเอิญเจออั้มครั้งแรกลั่นตัวจริงไม่เหมือนในรูป เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวตลอดกาลที่กระแสความสวยและความฮอตไม่เคยลดลงเลย แม้ว่าเธอจะอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วก็ตามสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 มีนาคม มีแฟนคลับบังเอิญเจอตัวจริงของอั้มครั้งแรก และได้เขียนบรรยายความสวยของอั้มเอาไว้ว่าเมื่อคืนเจออั้มพัชราภาครั้งแรกที่สุขุมวิท 39 มึงเข้าใจคำว่าสวยจนลอยได้ไหม ทุกคนมองมาที่นางหมด ในร้านใส่ชุดสีขาวตัวบางมาก ผิวออร่ามาก ผิวสีชมพูเลย หน้าคมจมูกโด่งมาก ตาคมหน้าตาไม่เหมือนในภาพ สวยกว่าเยอะมาก จำไม่ได้ว่านาง จนเห็นเพื่อนนางมาด้วย มากับผู้ชาย3คนได้มั้ง กูอึ้งกับความสวยมาก